สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิด skin กระทะ เป็น skin อัปเกรดมาใหม่นะครับ นี่ มีกระทะ อันนี้เวลหนึ่ง เวลสองจะเป็นเอฟเฟกต์ค่า เวลสามจะเปลี่ยน อันนี้สวยนะครับ อันนี้เป็นรูปร่างขั้นสูง เวลสี่เป็น kill feed แล้วก็เวลห้าเป็นรูปร่างสูงสุด เวลหกจะเป็นกล่อง แต่อันนี้เหมือนจะสวยกว่ากล่องปืนอีกนะ แต่มันเดี๋ยวมันก็กลับไปเป็นลังเหมือนเดิมอะแล้วก็ในกล่องจะมีชุดอันนี้เป็นชุดประกายแห่งความสุข มีหมวก แล้วก็มี เอ ยู จี เป็นระเบิดแฟลช แล้วก็อันนี้เป็นของทั่วไป แล้วก็ถ่ายอัพ เดี๋ยววันนี้จะเปิดหาหากระทะนะครับ ถ้าได้ชุดด้วยก็ดีนะ ไปกันเลยครับ อักมา สิบกล่องแรกอักมานะอ๋อกระทะมาแล้ว อย่างน้อยก็ต้องเปิดให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบกล่องอันนี้สี่สิบกล่องนะครับ อันนี้ห้าสิบกล่อง ชุดมันก็ออกยากเอาเรื่องอยู่นั่นเนี่ย อืม ดีดี เดี๋ยวเปิดอีกสักรอบนะครับ เผื่อชุดจะออก อันนี้หกสิบกล่อง อ๋อ สุดยอด เจ็ดสิบกล่อง โอเค ชุดออกกล่องที่เจ็ดสิบนะ คาถามาสักอัน อีกสักอันก็ยังดีนะ จะได้อันนี้ ได้ท้ายอ่ะ โอ้ แปดสิบกล่อง ทำไมอย่างนี้วะ ท้ายไม่ออกเลยนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยกล่องนะ อย่างดี ท้ายมาหนึ่ง อันนี้ก็ต้องท้ายนะ ถึงจะไม่เกลือ สวย เดี๋ยวไปดูกระทะ อันนี้ชุดใหม่ แต่เราไม่ได้หัวมันนะ ได้หมวกอะ ได้ท้ายมาสองอันนะ ตอนแรกมีอยู่สอง ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะ ได้อยู่ ได้กระทะมาด้วย อืม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ อันนี้ยังไม่ได้อัพนะกระทะ เก็บท้ายไว้อัพปืนดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ